บทสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิตาเตชะประสิทธิประสิเท,ทวานารายะพระเมสุราสิทธิพรมาจะอินทาจะจ,จัตตุโลกาคัมภีรรักกาสมุธาภูตุงขังค่าจะสสพรมามชัยยประสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธีอุทธีนาธีนาที ชัยยะชัยยะฆาคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมพีระโสมพีนาเคทนาคีจัปปีสาจปภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธามนมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขาสาตราชัยยะชัยยะจำปาท่นาคากุลักันทก ชัยยะชัยยะัจฉคุณนตรงสุกรพุชงสีหาพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนนารีปุณะสุธีนรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตเรสทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราชรญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยเขชัยยะชัยยะรักเสสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรเมเณทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาสชัยชัยยะชัยชย,าาาาย,ย,ยปะปทวิงสับพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุหะโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจัเวนะเตโยจักกุเวโรวรุโนปิจักอคีวายโยจักปาชุนโหกุมารโรทัตระทะโกอัฐารสามาหเทวาสิทธิตาปสาอาทะโยอิสินโนสาวกาสัพพาชัยยะรามุพะวันตุเตชัยยะธรรม โมจะสังโคจัทัสป,ปาโลจัชยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะโสธีโสธีเตภวันโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเต,ต,เตช,เชัยยมังครังชยันโต ชัยโยปิพุทธสัสริมโตอายังมาราสัจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธสัสริมโตอายังมาราสัจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธสัสริมโตอายังมาราสัจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสีโน ชยโยปิพ um no. no. ุทธศาสรีมโตอายังมารสัจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตทานสุปนะคนามเหสีโนชยโยปิพุทธศาสรีมโตอายังมารสัจปาปิมโตปราชโยโคสยามภพธิมันเทปโมทิตาชัยยตทานาคคนามเหสีโนชยโยปิพุทธศาสรีมโตอายังมาราสัจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตทานสพรมคนาเมเฮสีโน ชยันโตโพธิยามูเรศกยานังนั้นที่วัตโนเอวังตะวังวิเชยโยโหหิชย,ยสุเชย,ยมังคเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทาวิปกคเรอภิเศเกสักพพระพุทธานังอัคโปโตปโมท,ทติสุนักขันตังสุมังครังสุปภาตังสุหุททติตังสุขโนสุมุหุตโตจ,จสุยิทางพรหมจริสุปทักขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกรรมัง ปณิทีเตปัฏากีนาปัฏากินานี้กะตวะวานารพันตเตปัฏกิเนเตอัฏฐ,ฐารถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหะสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนตโตเยเทวาอสมิงทานอธิคตาทีคาย,ยุกาสธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพธารักขันตุสัพพสัตตนังรักขันตุชินาสาสน,นงยากาจิตปัทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฐายุตตาการรปรวัสสันตุวสัสสังวสาวราหากาโรคาจุปั ทวาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภะควาสาวัตถยังวิหารติเชตวะเนอนาทบินทิกัสอารามตาระโภภะควาพิขูอามันเตศพิขโวติพระทันเตติเตพิขูภะควโตวปจัจโสสุงภะควาเอตตะทาโวจา อุปาทาวาพิขเวตตะาคตานังอนุปาทาวาตะาคตานังท an ิตาวะสาธาตุธรรมมัิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตตาวพิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏเปติวิวารติวิภชติอุตานิกรติสเพสังขารานิจติอุปาทาวาพิขเวตตะาคตานังอนุปาทาวาตะถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมมัิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารา ทุกขาติตังะถาขโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกรติสัเพสังคาราทุกขาติ อุปาทาวาพิขเวตะถาคตานางังอนุปาทาวาตะถาคตานางังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตต,ติตังตถา,าคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาพิสเมตวาอาจิคติทเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวารติวิภัชติอุต,ตานิกรติสัพเพธรรมาอนัตติอิทัมโมจัพพัควะอัตตมนาติพิขุพัควะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพันเทกรตตะคาถาแปรอตีตังนานาวาคะเมยานปติงกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตีตัมปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจายโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถามนุกภรูหเย ผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจม่มแจ้งไม่งอนง่นครอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหอรันตมตันที่ตังตังเวพันเทกรันโตติสันโตอาจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย กล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดครานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจเจเวคคณะแปรสเพสังขาระนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแรรูปธรรมนำมาทมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนำมาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงท,ง,ทงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อัุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะประโยชน์สานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะกวรที่จะสังเวช อยังากโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนครันปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกริงขรังอิวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้อัน,นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชันตุ รันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามรันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตายังกินจิยังกินจิกุศลังกมังสัเพหิพะเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทว,วาอสมิงทาเนอธิคตาธีคาย,ยุกาสัทหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปรมูลจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปรมูลจันตุสัเพ สัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพอาญาติก,า,า,สกตาสุขิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายสุขิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพนักขันตาสุขิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพสามัตตินังสมิชนันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิติภควะ นมโมโพธิสัตตอาคันติมายะอิติภะคะวานมโมโพธิสัตตอาคันติมายะอิติภะคะวา ปฏิทานคา,าถายาเทวตาสันติวิหารวาสศนีทูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะพระวันตุปูจิตาโสถิงกรนณเตทาวิหารมัทเรเถราจมะชานาวการจะพิขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสากาคามาจเตเสานิคมาจะอสราสป,ปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาราพุชายปิจันทสัมภวาสังเสรฐชาตาทวโวปปาติกานินยานิกังธรรมวรางปฏิจเตสเพปิทุกข,ขสักกรรณตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังคัมโมธรรมัตทราชบุคราสังโคโหตูสมังโควะอัธายะจหิตายะจะอัมเหรักตุสทธรมโมสเพปิตัมมะจาริโนวุทิงสปาปุเนยามะธรรมเมริยปเวทิเตประสันนาโหตูสะเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังประเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทานิงมาตาปิตาจาระชังนินจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจันนิทุกขพยปตาจันนิพยาโสกปตาจันนิโสกหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภังคุณยสัมภังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัททายเสิรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุขชนตุเทวตาคตาหตุสัพพังสุมังคร a งร i ั g r a ตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสธีหนตุนิรันตรงหตุสัพพังสุมังคร a งร i ั g r a ตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีหนตุนิรันตรงหตุ พังส <c oughs> ุมังฆารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสตีโหตุนิรังตรังสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรันตานันตเดชินารักขังพ aram ิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรันตานันตเดชินารักขังพ aram ิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรันตานันตเดชินารักขังพ aram ิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรันตานันตเดชินารักขังพ aram ิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตรัตติาปัจเจกานันจะ สัพพุงธระรัตนประตนันจะอางพะกมารมิสัพพโสสพเพพุทธาพระปตนปเจัยกานนั้นจะย่งพระรังรันตาณนจะิเสนารักพมรมิสัพพโสสพเพพุทธาพระปตนปเจกานันจะย่างพรังรันตาันจติสนารักษมารมิสัพพโสสพเพพุทธาพระรตาปเจกานันจะงพรังอรันตาันจติสนารักพมารมิสัพพโสโซ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนนีข้าพเจ้าขอน้อมกา่าอุทิศวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสสริกิจและพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคาไาลัขออันนี้ส์งแห่งบุญกุศลนี้เป็น จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจอะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุงมงคลพระ ปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุงมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งห์อมุร็ตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและริธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทิน